ถ้าจะตายไปแล้วน้องจะอยู่น้ำไผ่
นี่น้ำมัน
พี่ ลิงเอ้ย ปุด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 
มึงไปหยัง
โศกตัว ขันโศกนี่
แม่มึงจะตายสิ
ขันโศกขันโศกนี่นกกับปูดห้องรถตัว สร้างมาป่านางไว้
ป้าไปใส่
กลางให้แก่หมูกา
มันไม่อยู่บอกกาซุมื้อนี่
มีโผดอยู่นำทางบ่เห็นตีนอนรับตีไปนำทางนั่นน่ะ บ่เบิ่งตี เมื่อพอหงคุ้มหัวไว้ย่ำ
เอาว่าไปเบิ่งด้วย
สร้างมาป่านางไว้กลางนาแก่หมูไก่ อู้ อู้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 
เขาเอาไก่ไปนอนหน้าบ่
เข้าไก่ไปนอนหน้าแต่พี่ โอ้ยสร้างมาละน้องไว้กลางดาหมูบ่มี
อุ้ยสวกแม่แต่เล็ดตูนแท้
พี่ ลิงเอ้ย พี่ลิงเอ้ย
ว่าหนูแจกแม่มึงแต่
เจ้า เจ้า
<laughs> มันดี
เจ็บทั้งหลังเจ็บทั้งหน้า เจ็บน้ำแขนน้ำขาเลยมาอดกลางวัน
เอาผู้ได้ปลาอยู่หันไปใส่ละบัด
เพราะว่าป่าบ่มักฟังลำปะนะ ก็เลยย้ายหนีไปหมองไม่
ไปสองตัวตัวละมาตอนนี้
โอ้ยเนาะ
อ
เจ้ามานั่งอยู่นี่
อย่าลงเลิกไว้เดี๋ยวนี้
ืม
เจ้ามานั่งอยู่นี่บ่บ่เอาปลาขึ้นเนาะ
เอาหอดใส่แล้วมาหอดใส่แล้ว
ไปงอน
อืม อืม ลีลาวดีไหม
พี่เลวัด
อืม
พี่เลวัดตาเป็นหยังคือไม่เว้ากับลีลาวดีจังซี่
อันใดเนาะ
เสบอกว่าหากลีลาวดีแทบล้มแทบตาย
กูบ่ได้มักอีลาอีลีลาวดี กูมักอีลีลาวซัว
ตอนนั้น ตอนนั้นพี่เลวัดเป็นหยังคือบ่เว้าจังซี่พอมาเห็นหน้าลีลาวดีเป็นหยังพี่เลวัดจังมาเว้าจังซี่เพคะ
เมาสิล่ะเพราะว่ามังหีน้อย <laughs> นุ่นกำลังมาผู้ใหญ่ๆ
ขันหมากใหญ่ๆคือบ่ไปหาเอาสร้าง เป็นหยังจะมาเอาลีลาวดี
ค่ายแน่นี่กำลังย่างมาเนี่ย เนี่ยตัวการมัน มักเต้าเพก
เขาเพก